สวัสดีครับ
ปลาทูแดดเดียว
ช่องชินโจมอเตอร์ครับ คุณนายตุ๊กเราไปไหนกัน
ธรรมชาติก็มี
ที่นี่ร้านอะไรครับ ที่นี่ชื่อร้านอะไรครับ
อะไร ร้านแดง
ร้านแดงแม่กลองนะ
ร้านแดงอาหารทะเลเจ้าเก่า
อ๋อ เจ้าเก่า ร้านแดงนี่ท่านผู้ชม นี่ มีเป็ด โอ้โห
มะม่วงน้ำปลาหวาน
โอ้น่าทานมากครับท่านผู้ชม ผักนี่โอ้โห
ถ่ายไปไหนคะเนี่ย
ไทยลองว่าที่นี่มีดีนะ โอ้ โอ้โห
แล้วช่องสยามไหมคะคุณพี่ อันนี้หวานมันอร่อยนะคะ
น่าทานมาก ปลาทู
ไม่ใส่สารกันบูดนะคะพี่ไม่ใส่ไข่นะคะซื้อก่อนได้เลย
เดี๋ยวทานข้าวก่อนเดี๋ยวออกมาซื้อ
อันนี้ ซื้อแล้วทานได้เลยนะคะคุณพี่มีช้อนข้างในนะคะซื้อแล้วแกะ
โอ้โหท่านผู้ชมร้านใหญ่มาก ร้านใหญ่มาก นี่อุ้ยครัวเนี่ย ดูที่ครัวท่านผู้ชมนู่น ครัวนี่เป็นโกดังเลยนั่น นี่กับข้าวนี่อะไรนะนี่ของฝากจากอะไรเมื่อกี้
น้ำตาลตะโนด
กับเพื่อนจากเพชรบุรีเอามาฝากเต็มเลยครับเนี่ย นี่ขนมอะไรครับ
ขนมต้ม
พี่สาว เขาเรียกขนมอะไรนะ
ขนมต้ม
ขนมต้มโอ้โห ให้ท่านประหลัดนั่งหน่อย
อะไร
ท่านประหลัด สั่งกลับบ้านได้อะไรกลับบ้านได้ นี่ครับ ร้านแดงซีฟู้ดนะครับแม่กลองนี่ท่านชมเห็นไหม กับข้าวแบบนี้เลยเนี่ย แดงซีฟู้ดแม่กลอง อ๋อท่านประหลัดมาแล้วนู่นท่านประหลัดมา อู้กับของฝากเยอะมากเนี่ย
เนี่ยหนูได้ของกินโบราณ
งานขึ้นบ้านใหม่ดีเลย
ห้องน้ำอยู่ไหนไม่รู้
ห้องน้ำ
อ๋อนู่นไปเข้าห้องน้ำ
เนี่ย
ไหน
เรานั่งห้องไหนห้องเอไหมวาด
นี่เขาจองไปแล้ว
อ๋อ
ว่าจะชวนมาร้านนี้พอดี
<coughs> นั่งมุมไหนเอาจะชวนร้านนี้พอดีเลย
ใช่
ใจตรงกันเหรอ
ใจตรงกัน
นี่ท่านผู้ชม นี่แผนกชื่อร้านนี่เลย นี่ ร้านแดง ลูกค้าเต็มร้านนะครับแม่กลองนะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าท่านประหลัดนอนนั่งไหน แขกเต็มร้านนะ นั่งนี่เหรอเพื่อน นั่งนี่เหรอ บรรยากาศนะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารกันดีกว่า ถ่ายเมนูอาหารกัน นะ ถ่ายเมนูอาหารกัน อันนี้ปู นึ่ง ปูนึ่งไข่ ปูนึ่งผัดผงกะหรี่ เนื้อปูผัดต้นหอม ครับ ปลาหมึกผัดกระเทียมนะครับ ปลาหมึกผัดชา ปลาหมึกแดดเดียว ปลาหมึกลวกนะครับประเภทปลาหมึกอันนี้กุ้งทอดเกลือครับ พระวาดปลาทูต้มยำเพื่อน ปลาทูต้มยำเลยผมเอาเนี่ยปลาทูต้มยำครับ แกงส้มปลาดุกนะครับ แล้วก็ ต้มยำรวมมิตรเนี่ยท่านผู้ชม ปลากระบอกต้มปลากระบอกต้มยำนี่ครับ นี่ร้านดังครับเดี๋ยวไปดูอาหารทางนี้บ้างครับ อันนี้จะมี ปลากระพง ราดน้ำปลา ปลาทูตาเตี้ย จระเม็ดนึ่งห้วยนึ่งหอย โอ้ยวาด หอยหลอดผัดชา ต้มยำปลาทูหอยหลอดผัดชาครับสั่งของมาแล้วครับ ปูผัดพริกไทยโอ้ กุ้ง แล้วมีกุ้งทอดกระเทียม โทษครับกุ้งทอดกระเทียม กุ้งซอสมะขาม กุ้งอบเกลือ ข้าวผัดกุ้ง อาหารก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว
อย่างสองต้องเขียนอย่างนี้ใช่ไหม อ๋อเลขสองนะ อ๋อ อันนี้เป็น11เลยใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
อันนี้หนึ่ง
สวัสดีอยากกินปลากระพงนึ่งมะนาว
ปลากระพงนึ่งมะนาว
โอเคสั่งให้แล้ว
ปลากระพงนึ่งมะนาว โอเค
เอาตัวเดียวพอ
พี่นั่งเลย
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
เดี๋ยวตากล้องนั่งตรงนี้ เคยรู้จักร้านนี้มาก่อนไหมครับ
มาหลายครั้งค่ะ
เหรออ๋อมาหลายครั้งแล้ว
มาหลายครั้งแล้ว
แต่ใจได้ข่าวว่าใจก็จะอยากมานั่งร้านนี้อยู่ใช่ป่ะ
เออเห็นเขาพูดอยู่ว่าเราแวะร้านแดงดีไหม
ตอนแรก โอเค
แต่ก็เลยว่าตามใจที่ข้างหน้าแล้วกันก็เลยอ๋อใจตรงกัน
อ๋อ โอเค
เห็นตีไฟเลี้ยวเออแสดงว่าไป
เขาตั้งใจจะมาร้านนี้อยู่แล้วทาง
คือคิดในใจเออไปร้านแดงก็ดีนะเออเดี๋ยวพอเห็นตีไฟเลี้ยวเอ้าไปร้านแดงจริงด้วย
คุณ อ๋อ แค่คิดใช่ไหมแต่ก็ไม่บอกนะ
แต่ไม่บอกว่าจะโทรบอกอยู่
แต่ จริงๆอ่ะมันคิดอย่างเดียวไม่ได้ต้องบอกด้วยครับ
ก็คือตามใจไงตามใจคนข้างหน้า
อ๋อตามใจรถตู้
อะไรอร่อยอ่ะ
โอเค
เราเป็นคนน้อยจะ
อ๋อ ผมสั่งปลาทูต้มยำกับ
ปลาทูซาเตียก็อร่อย
ผมสั่งแค่สองอย่างนะปลาทูต้มยำกับเนี่ยครับ กับอะไรนะหอยหลอดผัดชา หอยหลอดผัดชาสั่งแค่นี้ นี่ครับ แล้วเมนูที่คุณชอบที่คุณชอบอะไรครับ
ชอบปลาทูนะปลา
ปลาทูซาเตีย
ตาเตี้ย
อ๋อนี่ด้านหลังเมนูอยู่ด้านหลังเห็นแล้ว
ได้อีกเลย
ชื่อปลาทูอะไรนะ
แต่เตี้ย
นี่
ที่ พี่อนุชาชอบเอาไป
เนี่ย ปลาทูตาเตี้ยชื่อปลาทูตาเตี้ย
ไม่มี ปลาทูตาเตี้ย
อ่า
เอาพี่มันไม่เผ็ดดิ
อ่ะ เออ
ทูตาเตี้ย
นี่นะ
เอาปลาทูแล้วผมเมนูทู
คุณชอบเมนู คุณชอบเมนูอะไรผมสั่งปลาทูแล้ว
อ๋อโอเค
ผมหอยหลอดผัดชาผัด
ก็ปลากระพงนึ่งมะนาว
ปลาทูต้มยำอันนี้ปลากระพงนึ่งมะนาวอันนี้ปลาทูตาเตี้ย
ตาเตี้ย
อ่า
ว่าทานเผ็ดไม่มียำเผ็ดไม่ค่อยได้
ปลาทูเตี้ยแล้วคุณล่ะชอบอะไร คุณชอบอะไร
ผมชอบปลาทูเพราะว่าสมองมันต้องบำรุง
เออ อ๋อ
ครับ
คุณว่าคุณชอบอะไร
ดูเมนูเดียวกัน
คุณว่าคุณชอบอะไร
สั่งกระพงทอดน้ำปลาเป็นตัวหนึ่ง
ฮะ
กระพงกระพงทอดน้ำปลา
เอา เนาะดูเช็ค
เอาสองอันเลย
น้ำมะนาวไม่ต้องหรอก
เอาเลยไม่เลย
มากันแค่หกคนกับข้าวสามอย่างพอแล้วตัดผมตัดไป
เอาอย่างไรอย่าง
อืมใช่
สั่งอะไรเยอะแยะ
ถ่ายอย่างเดียวไม่กินใช่ไหม
ไม่เราไทยอย่างเดียวพอ
ถ่ายอย่างเดียวไม่กิน
สามอย่างพอแล้ว
อ่า
สั่งอะไรมาคนละอย่างหกกินห่อกลับบ้านอีก
ใช่ใช่
อืมตัดไอ้ที่ไม่จำเป็นคล้ายๆกัน
นึ่งมะนาว ทอดน้ำปลา
ไอ้ตอนนี้เจนอะไรนะ เจนอะไรนะ
เจนอัลฟา
เจนอะไรเจ
เจนอัลฟา
เจอัลฟา
ไม่ใช่เจน X A
เจนอะไรนะเจนอะไรนะเด็กรุ่นใหม่
อัลฟา
อัลฟา
คนจีนตอนนี้ เด็กจีนตอนนี้เขารณรงค์ไม่กินข้าวนอกบ้าน
อืม
เพื่อรุ่นเจอัลฟาจะรณรงค์กินข้าวในบ้านจะไม่ไปไหนถ้าไม่จำเป็นเพราะว่าเหมือนเศรษฐกิจจีนมันมีปัญหา ค่าครองชีพ
ประเทศไทยก็มีปัญหาเหมือนกัน
เราฝากบอกนิดนึงนะครับ
เราทำได้ก็ดีนะ ซื้อไปกินเองซื้อมาทำกินเองไม่ปูเนาะทุกวันนี้ทำกับข้าวอยู่นะ
เนี่ย ฝากบอกนิดนึงนะ ที่บ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ
มันไม่ได้เป็นที่ประเทศไทยประเทศเดียว มันไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลด้วยซ้ำ
อืม
รัฐบาลไหนก็แก้ปัญหาไม่ได้เพราะว่า ผลพ่วงมาจากโควิด แล้ว มันแย่ทั้งญี่ปุ่นอินโด แย่หมดจีนแย่หมดสหรัฐแย่หมดนะ
ไทยก็แย่
มันมีผลกระทบทั่วโลกมันไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลเลย
โอเคเข้าใจตรงกันเข้าใจตรงกัน
ไม่ว่ารัฐบาลก่อน รัฐบาลก่อนหน้านี้หรือรัฐบาลก่อนหน้านี้หน้านี้หรือว่า รัฐบาลปัจจุบันก็ไม่เกี่ยว
ครับผม
อย่าไปเข้าใจอะไรผิดอย่างนั้น
ครับ
มันเป็นผลกระทบทั่วโลก
ครับ
เงินหุ้นตกด้วยใช่ป่ะ ค่าเงินเยนก็อ่อนตัวใช่ป่ะแย่ทั้งอินโดมาเลจีนแย่หมดนะครับท่านผู้ชมอันนี้ฝากบอกท่านที่ว่าจะมาโทษรัฐบาลโทษรัฐบาลที่แล้วรัฐบาลนี้ไม่เกี่ยวเลย
ครับผม ครับ
ครับ โอเคนะ
ไปกินกับเพื่อนอยู่ตอน
เอาเป็นว่าจีนเด็กจีนยังรู้เลยว่าตอนนี้อะไรนะคนจีนอะไรนะ
เย็นเอาฟ้า
เจนอัลฟานะครับ ตอนนี้เขาไม่ได้ถ้าคนมีความรู้นะครับไม่สายจัดขวาจัด
อันไหนเหมือนกันก็ไม่ต้องก็ได้นะพี่
มันเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจโลก
เศรษฐกิจไทย
มันไม่ได้เกี่ยวกับ
กินไม่หมด
รัฐบาล
เหรอ
มันมีผลพ่วงต่อเนื่องทั้งโลกเลย
อันนี้อร่อยพี่
สาเหตุจากโควิดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ต่ออีกประมาณ10 ปีได้
ผมโบราณนั่นน่ะ
นะ ตามที่เขาวิเคราะห์มาแล้วตอนนี้แย่กันทุกประเทศเลยครับ
เพราะฉะนั้นต้อง save ตัวเอง ค่ะ
ยิ่งมามีสินค้าจีนเข้ามาในเมืองไทยด้วย
ได้
ตอนนี้ตลาดทุกตลาดแย่กันหมด
อาจารย์ไปก่อนครับอาจารย์ไปก่อน
ซบเซา
ครับ
เอาฟ้าตลาด
นี่ช่องชินโจก็
ซบเซา
ฝากความคิด
พี่เอาน้ำแข็งมาเดี๋ยวหนู
ผม ไม่ได้ว่าสายจัดขวาจัดแต่ฝากความคิดที่ว่าคนที่
หิวแล้วครับท่านสารวัตรครับ
โอเคจะไม่เขาพูดการเมืองท่านไม่ได้เลยตรงนี้
ครับผมครับ
ไอ้บ้านมึงพูดอะไรหน่อยดิ
เดี๋ยวจะ
การเมือง
เตรียมความพร้อมก่อน
เตรียมอุปกรณ์พร้อมก่อนนะ
เตรียมอุปกรณ์ก่อน
โอเค
พร้อมแล้ว
จะบาทำไม จะบาท
ร้านอะไรเนี่ย
แดง
ที่ได้
แดงมี
ร้านอาหารแดง
ร้านแดงร้านแดงจ้ะ
ปืนได้ปะ ก่อนจะแวะมากินเนอะ
ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ